สวัสดีครับ พบเจอกันอีกแล้วครับกับผมเด็กบ้านนอกเหมือนเดิมครับ วันนี้ผมจะมาถ่ายงานกีฬาสีของบริษัทสีมิตรมหาชัยและปิยมิตรมอเตอร์ กีฬาสีสมานสามัคคี งานนี้เขตปลอดบุหรี่ครับ
Wow.
ผมต้องหยุดซุ่มโจมตีตรงนี้ก่อนครับ หยุดตั้งกล้องซุ่มโจมตีก่อน เดี๋ยวพนักงานข้างในจะรู้ตัวครับ ผมจะถ่ายเก็บบรรยากาศรอบๆสนามฟุตซอลหรือสนามบอลนั่นเอง ถ่ายเก็บก่อนโน่นนะครับกำลังเตรียมสถานที่จัดงาน เตรียมตารางแผนงานกันอยู่ครับ ว่าจะเล่นเกมอะไรอะไรบ้าง พวกพี่ๆก็นั่งรอนะครับ นั่งรอนั่งพักผ่อนไปก่อนลุมสนามไปก่อน
เอาเป็นผู้ชายกี่คนผู้หญิงกี่คนครับ เอาสาวสาว
นักกีฬาของแต่ละสีพร้อมนะครับ ส่งตัวแทนลงไปนะครับ สีละ สอง สามคนก่อนนะครับ สีแดง สีเขียว สีเหลือง แล้วก็สีชมพูครับผม
ว่าสีนี้สีเหลืองเอาไว้แดกสีเหลืองคุณตัวแม่
นนครับ สีเหลืองเล่นกันแบบสนุกสนานเลยครับ เต้นวอร์มเครื่องก่อนครับ อุ่นเครื่องก่อนครับ สีเหลืองเครื่องเครื่องอุ่นเร็วครับ แป๊บเดียวก็เครื่องติดแล้วครับ อุ่นนะครับ
เด็กเอ้ย เด็กดี
อันนี้เป็นตากล้องนะครับ นั่งจิบเป๊ปซี่ไปก่อน
ดึงอีกทีวะพี่
จัดเตรียมสนามกับพวกพี่ๆ เดี๋ยวให้ทีมนักกีฬาเข้ามาเหยียบลูกโป่งครับ เอาเชือกดึงชักเกยอร์นี่แหละครับ เป็นขอบสนาม ดึงตีวงกลม เพื่อให้นักกีฬาเข้าเล่นเข้าเหยียบในวงกลมครับผม ที่เขาเต้นอยู่ฝั่งนู้นก็คือกองเชียร์ครับ กองเชียร์ของกีฬาสี มีสีแดง สีเขียว สีชมพู และก็สีเหลืองครับ กำลังเต้นเก็บคะแนนของกองเชียร์อยู่ครับ ผมก็เดินรอบๆจัดสนามตีเส้นนะครับ ดึงเส้นให้เป็นวงกลมก่อน ก่อนที่นักกีฬาจะเข้ามาในสนามครับ ก่อนที่จะเล่นเกม เกมเหยียบลูกโป่งครับผม แต่ผมคิดว่าโบของผมมันน้อยไปนะครับ มันเล็กไป กองเชียร์ก็เชียร์ไปครับ ตากล้องก็ถ่ายรูปเก็บแฟ้มรูปแฟ้มภาพบันทึกอีกต่อไป กำลังเริ่มจัดเตรียมสนามครับ นี่คือเจ๊ของผมเอง เจ๊คนสวยครับ
เหลือกี่คนคนละห้าคะแนน
พี่เล็กบอกว่าไอ้นี่แต่ละสีเป็นสีละสิบคน สีไหนเหลือเยอะ ห้าคะแนน
คนละ
สีแดงส่งมาทีเปลวเลย ไอ้มาร์คส่งอาจารย์ทิพย์มา
เอาแล้วล่ะครับ เริ่มแล้วครับ จัดคัดเตรียมนักกีฬาลงสนามครับ นำลูกโป่งไปผูกไว้ที่ข้อเท้านะครับ หรือขาเพื่อ จัดการแข่งขันการเหยียบลูกโป่ง ลูกโป่งใครเหลือน้อย นะครับ หรือลูกโป่งใครที่ไม่แตกก็ได้รับคะแนน ห้าคะแนนไปนะครับ ต่อคนต่อท่านครับผม
ทีมละสิบคนนะครับผู้หญิงห้าผู้ชายห้า แต่ที่เป็นแรกครับทีมละสิบคนนะครับผู้ชายห้าคนผู้หญิงห้าคน
ฮะ เหรอ พวกที่มันนั่งเฉยๆไม่ให้ความร่วมมือเหรอเจ๊เออผมก็ชอบแฉพวกนี้แหละ
แต่ละสีก็จัดเตรียมนักกีฬาส่งนักกีฬาลงสนามแล้วครับ มีสีแดงลงมาในสนามแล้วครับ ต่อด้วยสีเขียว และก็สีเหลือง สีชมพูครับ นี่เลย นี่เลย นั่นแน่ นั่นแน่ นี่ก็คือสีเหลืองของสีที่ผมอยู่นั่นเอง ผมไปแข่งแล้วครับ สองสามเกมแล้ว ผมก็เลยมาเป็นตากล้องถ่ายวิดีโอให้เขาครับ
มีรางวัลใครที่ไม่ให้ความร่วมมือด้วยนะครับหนึ่งพันบาท
ผมให้ พี่ๆลงลุยแทนผมครับ เดี๋ยวผมเป็นตากล้องถ่ายเก็บแฟ้มงานวิดีโอบรรยากาศดีๆนะครับ ภาพวิดีโอดีๆเอาไว้ ดู ไว้ลงเป็น YouTube ไว้ให้ดูครับ เอาแล้วล่ะครับ งานกำลังเริ่มครับ กำลังจัดเตรียมคนครับ ข้างในก็มีการมั่วซั่วกันนิดนึง นะครับวุ่นวายชุลมุนนิดนึง สีที่ได้คะแนนณตอนนี้นะครับ สีแดง สามสิบ สีเขียว สี่สิบ สีชมพู สี่สิบห้า และก็สีเหลือง สี่สิบห้า เท่ากันกับสีชมพูครับ สีแดงสู้สู้ สีชมพูสู้ตาย
ยิ้มหน่อยครับยิ้มหน่อยครับ
เกมนี้ก็มีชื่อว่า เหยียบลูกโป่งครับ ลูกโป่งใครเหลือ ลูกโป่งใครไม่แตก รับคะแนนไป รับรางวัลไปครับ นี่คือโค้ชสีเหลืองของผมกำลังบรรยายอยู่
พอเคยเจอผู้สาวเจ้ามาก่อน
Wow.
พอเคยอยากมีเธอก่อนพอเมียนอนอยากมีเรื่อง เด้ครับ
ที่เหลือนะครับแต่ละสี่นะครับช่วยกันดูนะครับใครออกครับใครครับ รับไปแล้วครับ เอายังไปยัง ห้า สี่ สาม สองไปครับ
เริ่มลุยเลยครับผม ดูเอาเองนะครับ ไม่รู้ว่าใครเป็นใครเลยตอนนี้มั่วกันไปหมดครับ ไม่รู้ว่าสีไหนเป็นสีไหน สีแดง สีเขียว สีเหลือง และก็สีชมพูมั่วกันไปหมดครับ ในขอบเส้น ดูสิครับแต่ละคนแต่ละสีสู้จนขาดใจครับ อ้าว สู้ สู้ สู้
ตอมอะไรมาเนี่ย
คนนี้ก็คือลูกสาวของผมเอง น้องอะตอมครับ กีฬาไม่เล่นเก็บลูกโป่งอย่างเดียว
เหลืองยี่ห้า ใส่น้ำข่าย หนึ่ง
เอาแล้วล่ะครับ มาสรุปผลคะแนนนะครับ มาไล่ผลคะแนนแต่ละสีว่าสีไหนจะได้แชมป์ สีไหนได้คะแนนเท่าไหร่ สรุปผลคะแนนจากกรรมการครับ
คณะกรรมการกำลังสู้คะแนน
เรียบร้อยดีครับ สีที่ได้ก็คือสีเหลืองของผมนั่นเอง คะแนนของสีต่างๆนะครับ สีแดง สี่สิบห้า คะแนน สีเขียว สี่สิบห้า สีชมพู หกสิบ สีเหลืองได้เป็นแชมป์ครับ เจ็ดสิบคะแนน
อายาเพนหนึ่งสองสาม action หนึ่งสองสาม action ยิ้มหวานๆครับ หนึ่งสองสาม action
ที่ไหนเป็นที่หนึ่งที่ไหน
เขาถ่ายวิดีโอยายเขาหลอกเจ้าหนึ่งสองสาม action
มาฟังกรรมการสรุปผลคะแนนครับ
เขียวนะครับได้ที่สามสิบสี่คะแนนเท่ากันสี่สิบห้าคะแนน ทีมที่สองครับ สีชมพูครับหกสิบคะแนน และสำหรับทีมแชมป์ครับไม่ต้องพูดถึงครับสีแดงครับผม ครับวันนี้ก็สนุกสนานกันนะครับเรื่องคะแนนเรื่องอะไรไม่มีอะไรมากมายครับเป็นความสามัคคีพี่น้องเราอยู่ด้วยกันครับ และสำหรับเดี๋ยวก็รับรางวัลจาก
พิธีกรครับพิธีกร
รับรางวัลจาก ผู้บริหารเราครับแค่หนึ่งทีมนะฮะพี่อยู่นะครับ ไปไหนแล้ว
ใครที่ได้แชมป์ก็ต่อแถวเข้ามารับรางวัลกันได้เลยครับ เดินไปรับรางวัลครับ
รับเลยครับ รับเลยครับ อันนี้บริรับน้ำมูนะ
ก่อนที่จะปิดงานก่อนที่จะจบงาน ขอถ่ายรูปถ่ายภาพ เก็บแฟ้มภาพ แฟ้มรูปและวิดีโอ เก็บไว้ก่อนครับ